สภาทอ
ผมนิดเดียว
มีให้สรุปมีให้ท่านสมชายสรุป
ท่านประธานที่เคารพครับด้วยความเคารพขอบพระคุณท่านประธานผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับเห็นด้วยอย่างยิ่งกับท่านเชิดพงษ์นะฮะท่านเอกของเราความจริงรากเหง้าภาษาอังกฤษเนี่ยมาจากภาษาอีสานนะครับแม้กระทั่งทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับอีสานกับแมนยูแมนยูตลอดนะฮะอันนี้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับท่านเสน่ห์เนี่ยในการที่จะพูดพาดพิงถึงท่านรองเดฟเนี่ย เป็นความตั้งใจของท่านเสน่ห์ พูดพาดพิงท่านรองเดฟไม่ใช่เป็นการบูลลี่แต่เสียดสีนิดๆหน่อยๆมีจุดประสงค์ท่านประธานครับ
มีเหตุอะไรครับ
มีจุดประสงค์เพื่อให้ทัวร์มาลงท่านเสน่ห์ เพื่อให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วมาพูดนี่อะไรอะ โคราชสูงเนินชุมพวงแล้วไม่ไปแถวพิจิตรบ้างเหรอเดี๋ยวจะโดนสากเหล็ก นะ โอ้ยังได้อยู่นะเนี่ยนะหรือจะไปเมืองกาญจนบุรีหนองหญ้าไซเยอะ นะ ท่านประธานที่เคารพครับก็ ท่านพนมชอบหนาวไปเชียงใหม่ ชอบฝนไปปากใต้ นี่ท่านกำลังผลักไสให้นักท่องเที่ยวไปที่ชอบที่ชอบ
เขาชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ
ใช่เมื่อเช้านี่เองครับ
ครับ
ผมได้รับแฟกซ์จากพระเจ้า
มีพระเจ้าส่งแฟกซ์มาให้ด้วย
ถึงเคล็ดลับ ในการเอาชนะใจนักท่องเที่ยว มีคนไปปิดสวิตช์สวไปปิดสวิตช์3ป เคล็ดลับในการเอาชนะใจนักท่องเที่ยวต้องเปิดสวิตช์3ป ป.1ครับ ท่านประธาน
ป.1 นี่หมายถึงประถมศึกษาปีที่1
ไม่ใช่รถทัวร์ด้วยป.1นี่คือเปิด นักท่องเที่ยวเนี่ยเขานำเงินนำทองมาให้เราเป็นลูกค้าชั้นดีของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องเปิดใจท่านประธานครับข้อแรกเลยเปิดใจ ท่านประธานรู้ไหม ชาวจีนอย่างเดียวมกรา66เข้ามา 60,000 คน มกรา67ยังไม่ถึง4 อาทิตย์นักท่องเที่ยวจีนเข้ามา 300,000 คน
โอ้ต่างกันเยอะมาก
ต่างกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยต้องเปิดใจ ปอที่2คือปรับต้อง reset สถานที่ต้องให้มันสะอาดใช่ไหมพี่เดฟห้องโรงแรมนี่มันต้องสะอาดไม่ใช่ว่าฝรั่งจะเช็คอินพอไปเห็นแล้วยังไม่เช็คอินเลยเช็คเอาท์ก่อนเลยออกมาก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับต้องให้สะอาดและที่สำคัญครับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอันนี้สำคัญมากเข้าใจว่าพี่เดฟก็น่าจะจำได้ที่นักท่องเที่ยวไปเข้าห้องน้ำเด็กรถนี่ตามนักท่องเที่ยวผู้หญิงเลย พระ ท่านเห็นท่านลงไปเลย เกือบวิ่งเลยไปเรียกไอ้เด็กนั้นออกมา นี่เรียกว่าเหตุการณ์เขาเรียกว่าคุณพระช่วย ช่วยจริงๆช่วยให้นักท่องเที่ยวคนนั้นปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญท่านประธานที่เคารพครับสุดท้ายเป็นเรื่องของ reskill อัปเกรดภาษาหน่อยนะครับ ภาษาของเราเนี่ยท่านประธานครับต้องมีการอัปเกรดท่านสมภาคที่ว่าไปเรียนก็ต้องไปเรียนให้มันจบคอร์สเมียคนไทยกับฝรั่งเนี่ยท่านประธานเหตุเกิดที่พัทยาเนี่ย สามีฝรั่งเมียเป็นคนไทยทะเลาะกัน อยู่คอนโดชั้น 5สามีไล่ภรรยาลงไปชั้นหนึ่ง เมียซึ่งเป็นคนไทยนี่โมโหมากที่ผัวไล่ตัวเองลงจากคอนโด ก็ตะโกนด่าว่า With would you come with me
แปลหน่อยครับ
มึงจะมาไหมไหนกับ
วิทวูดเนี่ยนะ
With would you come with me แล้วก็พูดต่อว่า you find story enter body
แปลหน่อย
มึงหาเรื่องใส่ตัวเองนะ
ไฟสตอรี่เลย
You come down face see มึงลงมาแล้วก็หน้าดู
เฟสซี
face see you know me a little go จากกูน้อยไปแล้ว
อาริสเตนโก ท่านสมาชิกครับเท่าที่อภิปรายกันมาก็พอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ